ครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการนะครับพี่ เปลี่ยนถ้วยลูกปืนนะครับสำหรับ RX คันนี้นะครับพี่ เปลี่ยนถ้วยลูกปืนนะครับ ผมใส่ถ้วยล่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ตอนนี้ผมกำลังจะมาใส่ถ้วยบนนะครับ วิธีประกอบก็ประมาณนี้เลยพี่เอาไปทำตามก็ได้นะพี่นะขั้นตอนใครขั้นตอนมันนะครับพี่ชอบแบบไหน ก็ดูคนนั้นครับพี่ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ผมก็ทำการวางถ้วยแผงคอบนเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมจะมาประกอบชุด แผงคอล่างครับก็ได้ทำการใส่ บ่า เรียบเป็นที่เรียบร้อยนะครับแผงคอล่างนะครับพี่เดี๋ยวผมก็จะมาใส่ลูกปืนแล้วประกอบขึ้นไปนะครับนี้ผมได้ใส่แผงคอเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่เห็นไหม เวลาเราเบรกมันจะไม่ขยึกขยึกนะครับพี่แล้วก็อย่าลืมตรงนี้นะครับ RX อาจจะมีบูชแผงคอตรงนี้หนึ่งตัวนะครับพี่ แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยว ก็จะมีแผงคอบนนะครับพี่ใส่นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ใส่ครับพี่ แล้วก็เราก็ทำการใส่บังโคลนตัวในก่อนนะครับพี่ใส่บังโคลนตัวในก่อนนะครับพี่ ตอนนี้ผมก็ได้ใส่สวิงอาร์มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่เดี๋ยวผมจะมาใส่โช้คใส่อะไรครับ ครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่โช้คหลังเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ วิธีการประกอบก็ประมาณนี้นะครับใส่แผงคอหน้าก่อนนะครับใส่ไอ้อะไรนะ บังโคลนตัวในนะครับพี่ใส่อาร์มใส่โช้คก่อนนะครับพี่ก่อนที่จะขึ้นล้อก่อนที่จะทำอะไรนะครับพี่ บางคนเขาขึ้นปุ๊บเขาใส่ล้อเลยตัวนี้ไม่ใส่นะพี่ก็จะใส่ลำบากนะครับจะต้องถอดออกมาหลายรอบนะครับพี่ใครอันนี้บอกสำหรับคนที่ยังไม่ค่อยรู้นะครับพี่แต่ถ้าคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรพี่ ประมาณนี้นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยนะครับพี่ จะบอกอย่างนี้นะครับคันนี้นะครับจะเป็นยางนอกใหม่ยางในใหม่นะครับพี่แล้วก็วงล้อใหม่นะครับเป็นขอบ17นะครับพี่ สานซี่ลวดให้ใหม่นะครับพี่เป็นดุมเดิมทำสีนะครับเปลี่ยนลูกปืนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่สำหรับ ล้อหลังนะครับพี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ยางกระชากนะครับพี่ยางกระชากผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ยางกระชากทั้งหมดจะมี4ตัวนะครับพี่ ยางกระชากนี่ ผมจะเปลี่ยนให้ทุกคันเลยนะเพราะว่าเวลาขับขี่มันจะได้แบบว่าขี่ดีนะครับพี่ เพราะว่ามันจะได้แบบ บางทีมันจะหลวมพี่หลวมแล้วบางทีไอ้ดุมสเตอร์มันจะเงี้ยกึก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 เงี้ยมันไม่ค่อย work เท่าไหร่พี่ ประมาณนี้ครับ ส่วนดุมสเตอร์เนี่ยผมได้ทำสีให้นะครับพี่เป็นสีบรอนซ์นะครับแล้วก็ ลูกปืนนะครับลูกปืนดุมสเตอร์ผมเปลี่ยนให้นะพี่น็อตสเตอร์เปลี่ยนให้ทั้งหมด4ตัวนะพี่แล้วก็ ส่วนสเตอร์หลังเนี่ยผมใช้เป็น36นะพี่เป็นพระอาทิตย์นะครับประมาณนี้ครับ ซีลผมเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับซีลใหม่นะครับพี่แล้วก็ส่วนผ้าใบเบรกนะครับพี่ผ้าใบเบรกพร้อมสปริงเปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่แล้วก็ลูกเบี้ยวผ้าใบเบรกนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่นะครับพี่ประมาณนี้ครับส่วนลูกล้อหลังก็จะมีประมาณนี้นะครับพี่ตอนนี้นะครับพี่ผมก็ได้เอาล้อหลัง ใส่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็จะมีหางปลานะครับพี่ที่ผมเบิกใส่ให้ใหม่อีกนะครับพี่ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะพี่ประมาณนี้นะครับพี่ บางคนหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับเบิกใหม่เลยนะเนี่ยของใหม่เลยนะเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับนะครับพี่สำหรับตรงนี้นะครับพี่ตรงนี้ก็จะเป็นไฟท้ายนะครับพี่แล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับที่ผมได้ทำการใส่ให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ของใหม่นะครับส่วนโช้คหน้าผมก็ได้ประกอบขึ้นกับให้กับลูกค้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับแกนโช้คทั้งสองข้างผมเปลี่ยนให้ใหม่นะพี่พร้อมเซ็ตน้ำมันให้เปลี่ยนน้ำมันให้เรียบร้อยเปลี่ยนซีลกันฝุ่น เปลี่ยนซีลโช้คหน้าให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่แล้วก็ตัวนี้นะครับพี่ตัวนี้ก็จะเปลี่ยนให้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นลูกยางรองหูช้างนะครับพี่ ตอนนี้เราใส่ลูกยางเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเราก็มาใส่ตัวยึดโลโก้หน้านะครับพี่ทั้งสองตัวนะครับพี่ ลักษณะก็ประมาณนี้นะครับพี่ หูช้างนี่เป็นหูช้างแท้ติดรถนะพี่ทำการชุบโครเมียมให้นะครับ ประมาณนี้ครับ ทั้งสองตัวนะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาใส่ ไฟลงไฟเลี้ยวแล้วก็ใส่ไฟหน้ากันนะครับสำหรับบังโคลนหน้าผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะพี่แล้วก็ ตัวนี้เป็นของ Yamaha เลยนะผมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะพี่แท้เลยนะครับพี่เวลาใส่แล้วก็จะสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ ลูกปืนผมได้เปลี่ยนให้ใหม่แล้วนะพี่ซ้ายขวานะครับดุมหน้าเนี่ยผมทำสีให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสานซี่ลวดให้เปลี่ยนวงล้อให้ใหม่เปลี่ยนยางให้ใหม่นะครับพี่ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นฝานะครับพี่ผมได้ทำสีให้นะครับพี่แล้วก็ เปลี่ยนผ้าใบเบรกให้นะครับพี่แล้วก็เปลี่ยน เฟืองเรือนไมล์ด้านในให้นะครับเวลาขี่เรือนไมล์จะได้ขึ้นนะครับพี่ประมาณนี้ครับนะครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการขึ้นวงล้อให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ประมาณนี้เลยนะครับสวยๆครับพี่ตอนนี้ผมก็ได้ทำการใส่ไฟเลี้ยวนะพี่และไฟหน้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่แล้วก็ เรือนไมล์นะครับสวิตช์กุญแจนะครับพี่แล้วก็ ยางปิดหัวโช้คนะครับไล่น็อตให้มากนะครับเป็นน็อตเลสนะครับพี่ธรรมดาเนาะ ประมาณนี้นะครับ แฮนด์เนี่ยเป็นแฮนด์ปีเนียมนะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับทรงก็ลักษณะประมาณนี้นะครับพี่ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับพี่กราบสวัสดีครับวันนี้ณรงค์ก็ได้ทำการขึ้นโครงเข็นนะครับพี่ให้กับลูกค้าจังหวัดยะลานะครับพี่จังหวัดภาคใต้เลยนะคันนี้ส่งมาถึง2คันนะพี่ RS เนี่ย2คัน เอามารวมกันเป็นคันเดียวนะครับพี่ <laughs> ทั้ง2คันนี่มีทะเบียนทั้งคู่นะครับพี่ เอาที่ดีที่สุดนะครับพี่เอามาลงให้ได้1คันนะครับพี่ประมาณนั้นนะครับส่วนคันนี้ผมก็ได้ทำการ เปลี่ยนอะไหล่ ให้กับลูกค้านะครับตามบิลที่เราคุยกันแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นงานเหมาของณรงค์นะครับพี่คันนี้จะเป็นงานเหมาก็คือ เก็บรายละเอียดให้กับลูกค้านะครับงานเหมาก็คือทำยังไงก็ได้ให้รถคันนี้มันขี่ดีและให้มันสวยอะไรยังไงก็ได้ประมาณนั้นนะครับพี่ก็ลูกค้าก็จะเน้นอะไหล่แท้ในเครื่องมาแค่นั้นเองนะครับพี่ อะไหล่ทั่วๆไปก็เป็นของใหม่หมดนะครับพี่ของใหม่หมดนะครับ เราไม่ได้เน้นยี่ห้อนะครับเพราะว่าเราเหมากันราคาหลักหมื่นเองนะครับพี่ราคาไม่แพงนะครับณตอนนี้นะครับผมได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็จะมีคลิปวิดีโอบอกก่อนหน้านี้นะครับที่ว่าเราเปลี่ยนอะไรไปบ้างอะไรไปบ้างนะครับให้กับรถลูกค้านะครับพี่จังหวัดยะลานะครับพี่คันนี้เป็นของผู้ใหญ่บ้านนะครับพี่เป็นของผู้ใหญ่บ้านเนาะ คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะส่งมาหาณรงค์ค่อนข้างที่จะหลายเดือนคันนี้รู้สึกว่า โอ้โหหลายเดือนเลยคันนี้หลายเดือนนะครับกว่าจะได้คิวหรือว่ากว่าจะได้เก็บงานนะครับพี่หลายเดือนเลยนะครับก็เห็นใจพี่เขานะครับพี่ก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำเครื่องขึ้นนะพี่ทำเครื่องขึ้นแล้วก็ เดินไฟก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับเพราะว่าคันนี้ไม่มีหน้ากากนะพี่คันนี้ไม่มีหน้ากากแล้วก็ส่วนชุดสีผมทำไว้หมดแล้วนะพี่ชุดสีก็เป็นถังใหม่กระเป๋าใหม่ท้ายใหม่นะครับพี่ ทำเป็นสีแดงสดนะครับพี่แล้วก็เคลือบสติกเกอร์ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยหลายเดือนแล้วนะครับพี่ผมทำไว้ให้หลายเดือนแล้วนะครับแล้วก็ ส่วนเรื่องเครื่องเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะทำการขึ้นแล้วก็เดินไฟเป็น12โวลต์ให้ก็ ใส่ทรงใส่ท่อให้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่สำหรับคันนี้นะครับงั้นคันนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับ EP นี้จะเป็น EP 1นะครับพี่ฝากพี่ๆฝากกดติดตามด้วยนะครับพี่ฝากกดติดตามฝากแชร์กันด้วยแล้วก็ถ้าใครสนใจเก็บงานรถบ้านๆก็ติดต่อมาได้นะครับพี่ตามงบนะครับพี่ตามงบของลูกค้านะครับพี่งั้นณรงค์ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับพี่สำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับ